พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัยพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อ
การเรียนที่ดีที่สุดก็คือการเรียนจากประสบการณ์เรื่องราวชีวิตของแต่ละคนนั่นเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าในเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเราเห็นว่าพระเจ้าก็ทำงานพระเจ้าก็เคลื่อนไหวในชีวิตของเราบางครั้งเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆมันไม่น้อยไม่เล็กมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าพระเจ้าเคลื่อนไหวทำสิ่งที่เหลือเชื่อนะครับ เหมือนที่น้องพูดไปบอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่เรามีเวทีนี้มีครอบครัว เพราะคนอีกมากมายเนี่ยเวลาเครียดขึ้นมาไม่รู้เขาจะคุยกับใครไม่รู้จะ ไปมีเวทีไหนให้เขาบ้างที่จะมีโอกาสได้นั่งลงพูดคุยกันอย่างน้อยอาทิตย์ละชั่วโมงอะไรเงี้ยที่เรามีอยู่ก็นี่ก็เป็นพระพรอย่างหนึ่งเรากับพระเจ้าด้วยกัน วันนี้ผมอยากจะอ่านพระคัมภีร์สักตอนหนึ่งให้ฟังเราคุ้นอยู่แล้วแต่ว่า อยากจะฝากข้อคิดสั้นๆจะไม่ยาวเพราะเราอยากจะใช้เวลาที่ฐานเผื่อนะหลังจากนี้ เป็นข้อพระคัมภีร์ที่มาจากหนังสือมาระโกบทที่4นะครับมาระโกบทที่4ข้อ35ถึง38ถ้าท่านไม่มีพระคัมภีร์ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้ผมเคยเทศไปแล้วแต่ว่าไปเทศจากหนังสือลูกาเพราะว่ามันมีในลูกาด้วย เป็นเรื่องราวที่พระเยซูพาสาวกข้ามทะเลนะฮะ ผมจะอ่านให้ฟังบางช่วงบางตอนก็แล้วกันนะครับมาระโกบทที่4ข้อ35ถึง38บอกว่า เย็นวันนั้นพระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่า ให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด เมื่อละจากประชาชนแล้ว พวกเขาจึงพาพระองค์ซึ่งประทับ ในเรือไป ขณะที่เดินทางไปอยู่เนี่ยบนทะเลกลางทะเลนะครับ และมีพายุใหญ่เกิดขึ้น คลื่นก็ซัดเข้ามาในเรือจนน้ำจวนจะเต็มเรืออยู่แล้วส่วนพระองค์กำลังบรรทม หนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ พวกสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่าพระอาจารย์ พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงพวกเราหรือพวกเรากำลังจะพินาศ นั่นคือคำพูดสุดท้ายพระอาจารย์พระองค์ไม่เป็นห่วงพวกเราซึ่งกำลังจะพินาศหรือนั่นคือคำถาม สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากเรื่องนี้ก็คือว่าพายุเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัว ใครบอกว่าไม่น่ากลัวอย่าไปเชื่อนะครับ รู้ได้ไงว่ามันน่ากลัว ดูสาวกสิครับสาวกของพระเยซูกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นใครครับ เป็นชาวประมง พวกนี้เกิดและโตอยู่ในเรืออยู่กับทะเลเป็นลูกเลพูดง่ายๆพวกนี้เป็นลูกเลเลยครับ รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับทะเลรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพายุรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคลื่น ที่จริงคนที่จะกลัวมากน่าจะเป็นคนที่ไม่มีเขาเรียกอะไร คนที่ไม่รู้จักทะเลเลยอันนั้นน่าจะกลัวมาก แต่ในความเป็นจริง สาวกพวกนี้กลัวมากรู้ได้ยังไงว่ากลัวมากดูปฏิกิริยาตอบโต้ของเขาเมื่อเกิดพายุขึ้นพวกนี้วิ่งกรูกันไปหาพระเยซูเลย แล้วก็แสดงเขาเรียกว่า ความกลัวตายออกมาทันที ไปทำอะไรครับพระคัมภีร์บอกว่าคนพวกนี้ก็ไปปลุกพระเยซูวาดภาพว่าปลุกนี่คงจะไม่ไปสะกิดนะคงไม่สะกิดอะผมว่า แต่ต้องไปเขย่า นะครับต้องไปเขย่าต้องไปทำให้พระเยซูตื่นไม่ได้ นี่คือ การกลัวความกลัวมันสะท้อนให้เห็นว่าพายุเป็นสิ่งน่ากลัว ต่อให้คนที่เคยมีประสบการณ์ คนที่คุ้นเคยกับพายุแต่เมื่อเจอเข้าจริงๆมันน่ากลัวมาก และที่สำคัญกว่านั้นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พายุน่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเรือที่คนเหล่านี้โดยสารอยู่เนี่ย มันแค่เรือขนาดเล็ก แล้วมันเล็กไม่พอแล้วมันอยู่ห่างฝั่งด้วย พี่น้องวาดภาพนะครับนี่ยังไม่รวมความมืดนะ ห่างจากฝั่งห่างไกลจากสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น comfort zone เป็นอะไรที่เป็น security ให้กับเราเป็นความมั่นคงให้กับเรา ถ้าพี่น้องจำได้เนี่ยนะครับคนหลายคนเคยนั่งเรือไวกิ้งที่สวนสยาม แล้วเคยขึ้นไปแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าขอขึ้นซ้ำนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เข็ดจนตาย ผมเนี่ยเป็นคนที่กลัวความสูงมาก ผมบอกว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้ อย่าให้เท้าหลุดจากดินเลยอ่ะเข้าใจใช่ไหมสำนวนไทยคืออย่าให้เท้าเราหลุดจากดินเพราะเท้าเราหลุดจากดินเมื่อไหร่มันรู้สึก มันขาดความมั่นคงมันมีแต่ความกลัวเข้ามาแทนที่อ่ะ
ใช่
ยิ่งคนที่กลัวความสูงเนี่ยนะครับ ผมเคยคิดในใจครั้งหนึ่งว่า มันมีนักฟุตบอลคนหนึ่งชื่อเบคแฮม เบอร์แคมป์ชื่อเบอร์แคมป์เป็นนักฟุตบอลชาว ดัตช์ชาวฮอลแลนด์จำได้นะครับมีนักบอลคนนี้ที่ดังรุ่นเดียวกับลูกกูบิดนะครับ รุ่นเดียวนั้น คนคนนี้เป็นคนที่เตะฟุตบอลได้ทุกทั่วโลกแต่ไม่เคยขึ้นเครื่องบิน ไม่ขึ้นเลยครับ มีครั้งหนึ่งเป็นบอลโลกที่อเมริกาเขาตัดสินใจนั่งรถต่อเรือเพื่อจะไปอเมริกา จากฮอลแลนด์นะครับ เพราะเขากลัวเครื่องบิน กลัวความสูง หลายครั้งพายุก็เหมือนกันครับพายุเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะหนึ่ง เท้าเราไม่ได้ติดดินแล้วสองเราอยู่ห่างไกลจากความช่วยเหลือแล้ว นะนั่นผมเลยไม่แปลกใจว่าสาวกเองก็กลัวและกลัวมากด้วยทั้งที่พวกนี้น่าจะเป็นคนที่กลัวน้อยที่สุดเพราะอะไรเพราะมีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นแต่ก็ยังกลัวอยู่ แต่เราขอบคุณพระเจ้านะครับเมื่อคนเหล่านี้มาปลุกพระเยซูเนี่ยพระเยซูก็ลุกขึ้นห้ามลมพระคัมภีร์บอก และจากนั้นพระองค์ก็ตรัสถามคำถามที่สำคัญมาก คำถามนี้ก็คือว่า ทำไมพวกเจ้ากลัว ทำไมพวกเจ้ากลัว ผมคิดว่าวันนี้พระเจ้าก็คงจะถามแบบเดียวกันกับเราด้วยพวกเราแต่ละคนที่นี่นะครับ เพราะเราแต่ละคนมีพายุในชีวิต คล้ายๆเราอย่าปฏิเสธนะครับอย่าหลอกตัวเองว่าไม่กลัวหรอกอย่าผมไม่เชื่อนะครับ พายุในชีวิตหลายรูปแบบที่โหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยบางครั้งเราอยู่ในสภาพเดียวกับพวกสาวกในค่ำคืนวันนั้นคือเรากลัว บางครั้งเราอยากไปเขย่าพระเยซูให้ตื่นด้วยซ้ำไปถ้าเราทำได้ แต่หลายครั้งผมรู้ว่าหลายคนเขย่าพระเจ้านะครับอธิษฐานไม่หลับไม่นอนเขย่าพระเจ้าเขย่าบัลลังก์ของพระเจ้าเพราะเรากลัวไง ยิ่งเรามีพายุเรื่องอะไรบ้างในชีวิตเราพายุส่วนตัวบางคนมีพายุเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอไอ้ตายแล้วทำไงเนี่ยกลัวนอนไม่หลับ ใกล้ตรุษจีนหมูก็นอนไม่หลับอะไรเงี้ยเหมือนที่อาจารย์มนาส่งภาพให้ดู ไม่เกี่ยวกันนะเกี่ยวกัน คือเรามีพายุเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยไข้เจ็บ โอ้โหนี่ก็เป็นพายุหนักเหมือนกันมันน่ากลัวครับต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าพายุน่ากลัว พายุในชีวิตเราน่ากลัวทั้งนั้น และพระเจ้าก็ไม่เคยบอกว่า เราไม่กลัวอย่าไปกลัวไม่ใช่ครับสาวกก็กลัว แต่แค่คำถามหนึ่งที่พระเจ้าถามว่ากลัวทำไม เอาล่ะนั่นไม่ใช่คำถามเพื่อจะตำหนิเป็นคำถามเพื่อต้องการที่จะให้ความมั่นใจ เรามีพายุอะไรอีกบ้างโอ้มีเยอะแยะมาก พายุอาชีพการงานหลายคนยังไม่รู้เลยว่า เดือนหน้าจะมีงานอยู่หรือเปล่าหลายคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพหลายคนปัญหาการงานครอบครัวการเรียนสุขภาพความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตบางครั้งดูข่าวแล้วไม่อยากดูเพราะขโมยมันเริ่มเยอะขึ้นต้องระวังตัวเองทุกเวลา แล้วก็กลัวพายุเรื่องโรคโควิดนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับเป็นพายุที่ทอร์นาโดเลยตอนนี้ กลัวกันไปหมด นะครับหลายครั้ง นาวาของเราเรือลำน้อยของเราเนี่ยมันหมิ่นเหม่ที่จะจม เพราะเรากลัว บางครั้งเราเอ๊ะมันจะรอดหรือไม่รอด และเราก็เชื่อว่าเรามีโอกาสที่จะจมได้เหมือนกันในพายุชีวิตที่กำลังโหมกระหน่ำเข้ามา ฉะนั้นเรามีความกลัวต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่ง เราทุกคนกลัวครับ เพราะเราแต่ละคนมีพายุของตัวเอง แต่คำถามของพระเยซูเนี่ยน่าสนใจมาก พระเยซูถามว่า ทำไมพวกเจ้ากลัว คำถามนี้ไม่ใช่คำตำหนินะ โดยไวยากรณ์โครงสร้างทางไวยากรณ์นี้เป็นความห่วงใยที่พระเจ้าต้องการสำแดงออกผ่านทางคำถามนี้ ทำไมพระเยซูถามว่าทำไมเจ้ากลัว เพราะว่าจริงๆพระเยซูมีคำตอบอยู่แล้ว นะพระเยซูมีคำตอบอยู่แล้วประการที่หนึ่งคำตอบ ตราบใดที่พระเยซูอยู่ในเรือกับเขาเขาไม่ต้องกลัว เพราะถ้าตายก็แสดงว่าใครตายด้วย พระเจ้าตายด้วย ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะพระเจ้าไม่มีวันตายนะ นั่นคือพระเยซูบอกว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าตราบใดที่เราอยู่ในเรือมันจะไม่มีอะไรเป็นอันตรายถึงชีวิตเกิดโอเค คลื่นอาจจะทำให้เราเปียกลมอาจจะซัดกระหน่ำให้เรารู้สึกเจ็บแสบบ้าง โรคภัยไข้เจ็บอาจจะทำให้เราหวั่นไหว ความ น่ากลัวของสังคมสภาพแวดล้อมโรคโควิดอาจจะทำให้เรารู้สึกบางครั้งเกิดความสงสัย แต่พระเยซูบอกว่าตราบใดที่พระองค์อยู่กับเราเราจะไม่ได้รับอันตรายถึงชีวิตนั่นคือสิ่งที่พระองค์บอกเขาเหล่านั้น และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย แม้บางครั้งอาจจะดูเหมือนว่า ในชีวิตเรานะครับเหมือนพระเจ้าหลับ เหมือนพระเยซูบรรทมเหมือนพระเยซูหลับไหลไม่สนใจแต่จริงๆพระคัมภีร์บอกเลยใช่ไหมครับว่าพระเจ้าไม่เคยหลับ พระองค์ไม่เคยเคลิ้มหรือไม่เคยนิทราพระองค์ทรงตื่นอยู่เสมอนั้นพระเจ้าตื่นแม้ในยามที่เราหลับ และสิ่งสำคัญกว่านั้นที่พระเจ้าถามว่าที่บอกว่าเราไม่ต้องกลัวเพราะอะไรครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Who is the boss? Who is the boss? แปลว่า ลมมันรู้ว่าใครคือใครใหญ่
ไข่ใหญ่
เราอ่านพระคัมภีร์เราเห็นแล้วใช่ไหมว่า ขนาดลมพายุก็ยังต้องเชื่อฟัง พระเจ้า ฉะนั้นลมมันรู้ดีครับ ว่าใครใหญ่ ใครเป็นนายของมัน ยกตัวอย่างที่เราเห็นพระเยซูทำใช่ไหมแค่ยกมือขึ้นลมก็สงบ ทุกอย่างก็เรียบร้อยคลื่นก็หายไป นี่คือความมั่นใจที่อยากให้แต่ละท่านได้มีนะครับเมื่อเราเผชิญกับพายุชีวิตของเราไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องสุขภาพเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องการเงินเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องความกลัวเรื่องใดๆก็แล้วแต่ อย่าปฏิเสธว่าเราไม่กลัวกลัวเถอะครับกลัวให้สุดซอยเลยกลัวให้เต็มที่เลยแต่ในความกลัวจงจำไว้ว่าตราบใดที่พระเยซูอยู่ในเรือลำน้อยของเราเนี่ย มันจะไม่มีอันตรายถึงชีวิตเกิดขึ้นกับเรา และที่สำคัญกว่านั้น อันตรายรอบข้างเรามันรู้ว่าใครคือ the boss ของ เราใครคือเจ้านายของเรา Who is the boss? พระเจ้าคือ the boss ถ้าลมพายุยังกลัวแล้วไม่มีอะไรแล้วที่จะมาทำอะไรกับพระเจ้าได้โดยเฉพาะเราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้า แต่เมื่อเรากลัวเมื่อเราเผชิญกับพายุเราควรทำอะไร ทำเหมือนพวกสาวกเลยครับ ทำอะไรครับสาวกทำไง วิ่งเข้าหาพระเยซูวิ่งเข้าหาพระเจ้าอธิษฐานทูลขอเขย่าพระเจ้าเขย่าเลยครับเขย่าพระบัลลังก์ของพระเจ้า พี่ศรีเจ็บตาขอบคุณพระเจ้าที่พี่ศรีกล้าขอบคุณพระเจ้าแต่ต้องเขย่าพระบัลลังก์ของพระเจ้าต่อให้พระเจ้ารักษาคุณอ๋อคุณน้องเขย่าพระบัลลังก์ของพระเจ้าต่อไปให้พระเจ้ารักษาเพราะผู้เดียวที่จะรักษาเราได้คือพระเจ้า และที่จะให้คำตอบเราได้ก็คือพระเจ้าแต่นั้นให้เราเขย่าเหมือนที่สาวกทำ นะครับเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ว่าแหล่งของฤทธิ์อำนาจที่แท้จริง มาจากพระเจ้าผู้มีฤทธิ์อำนาจสูงสุด พระองค์รักเรามากครับพระองค์ไม่เพียงแต่จะช่วยเราให้พ้นจาก พยันตรายต่างๆคลื่นทะเลต่างๆในชีวิตเรา พระองค์ทำมากกว่านั้นทำอะไรรู้ไหมครับอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันอีสเตอร์แล้ว แต่ก่อนถึงวันอีสเตอร์คืออะไร วันที่พระเยซูคริสต์ ยอมทุกข์ทรมานถูกเฆี่ยนถูกตีและก็ถูกทรมานจนถึงสิ้นพระชนม์บนกางเขนนั่นน่ะรักเรามากขนาดนั้น พระองค์จะไม่ให้เราตายเพราะสิ่งเหล่านี้แต่พระองค์จะตายแทนเราเหมือนที่พระองค์ทำมาแล้ว ดังนั้นพระเจ้ารักเรามากขนาดนี้ ขอให้เราเชื่อมั่นว่าต่อให้พายุในชีวิตเรามันจะใหญ่โตมันจะน่ากลัวเพียงไหนจงจำความรักของพระเจ้าและฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไว้ว่า พระองค์อยู่กับเราในเรือของเราและพระองค์คือบอสตัวจริงในพายุที่เกิดขึ้นกับเราขอให้เรามั่นใจในตรงนี้และเชื่อมั่นในการดูแลรักษาและการ ปกป้องคุ้มครองของเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะพายกลับบ้าน